สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 ล่างนะครับมาฝากกันอีก 1 ชุดนะครับก็เป็นชุดที่3นะครับที่ลงนะครับถ้าใครว่าเยอะก็รอดูภาพรวมในชุดสรุปนะครับ ก็จะเป็น 2 สูตรเทียบชนชุดที่3นะครับหลัก 10 ล่างนะครับ จริงๆสูตรก็ ที่เหลือก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าก็มองว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่จะ ลงให้ดูนะครับสูตรหลัก 10นะครับหลัก 10 ล่างนะครับ แล้วก็เหลือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ว่าจะลงอีกชุดหนึ่งนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็น หลักละ 6 สูตรนะครับแล้วก็จะรวบรวมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า โอกาสความน่าจะเป็นนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับก็ค่อยมาว่ากันในภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 ล่าง 2 สูตรนี้สถิติก็เข้ามา 7 งวดติดนะครับแต่เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง 2 สูตรงวดนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ เทียบชนกันแล้วก็ชนกันไม่เกิน 2 ตัวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิตินะครับที่เข้ามาจากงวดที่ออก 85 ชนกัน 2 ตัวนะครับ8กับ 9 หลัก 10 ล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 8 ชนกัน 8 กับ 1 นะครับออก 8 9 ตัวที่เข้ามาคือเลข 8 ชนกันที่เลข 6 ตัวเดียวนะครับออก 6 1 นะครับ ชนกันที่เลข 7 กับเลข 0 นะครับออก 09 ตัวที่เข้ามาคือเลข 0 ชนกันที่เลข 1 กับเลข 4 นะครับกับรางวัลที่ออก 43 ตัวที่เข้ามาคือเลข 4 ชนกันที่เลข 7 กับเลข 0 นะครับกับรางวัลที่ออก 79 ตัวที่เข้ามาคือเลข 7 ชนกันที่เลข 7 ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก 78 นะครับ 7 ตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาหลัก 10 ล่างนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ2สูตรนี้คำนวณไว้ชนกันที่ 8 กับ 9 นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 90 นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 9 อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิตินะครับที่ผ่านมา อนาคตเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับสูตรที่ 1 7บวก9เป็น 16 16บวก2เป็น 18นะครับได้เลข 8 ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ 7 7บวก2เป็น 9 9บวก1เป็น 10นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข 0 0บวก1ได้1นะครับทั้งหมด 5 ตัวนะครับสูตรนี้ ตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับออก 8 5 บวกกันแล้วนะครับได้ 98012นะครับกับรางวัลที่ออก 89 ตัวที่เข้ามาคือเลข 8 บวกกันแล้วได้ 15นะครับ5 4 6 7 8 กับรางวัลที่ออก 61นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 6 7 6 8 9 0นะครับออก 09 1 0 2 3 4นะครับกับรางวัลที่ออก 43 บวกกันแล้วได้ 17นะครับ7 6 8 9 0กับรางวัลที่ออก 79 เลข 7นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้6นะครับ6 5 7 8 9นะครับกับรางวัลที่ออก 78นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 7ของงวดที่ผ่านมานะครับ2 6บวก2เป็น 8 8บวก9เป็น 17นะครับได้ 7 6 8 9 0นะครับกับรางวัลที่ออก 90นะครับหลัก 10 ล่างนะครับคือเลข 9 อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตนะครับเข้ามาก็ 2 4 6 8นะครับ8งวดติดนะครับ ของงวดนี้ ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ1บวก4เป็น 5 5บวก7เป็น 12นะครับได้เลข 2ตัวแรกลบ1นะครับ2ลบ1เหลือ 1 1บวก2ได้ 3 3บวก1นะครับได้ 4 4บวก1ได้ 5 16 เมษายน 67 นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลัก หน่วยบนนะครับตัวแรกแล้วก็ หลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติก็จากงวดเดียวกันนะครับ คร่าวๆนะครับงวดแรก7บวก5เป็น12นะครับบวก0บวก0เป็น12ได้เลข2ตัวแรกเพิ่ม3นะครับหรือว่าบวก3คงที่ได้5 5บวก3ได้8นะครับส่วน8ตัวนี้บวก1นะครับได้9สูตรนี้4ตัวนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข8งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้18นะครับ8 1 4 5นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8บวก8 9บวกกันแล้วได้16นะครับ6 9 2 5กับผลรางวัลที่ออก6 1นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้24นะครับ4701นะครับกับผลรางวัลที่ออก09ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข0บวกกันแล้วได้18 8 1 4 5นะครับกับผลรางวัลที่ออก43นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4บวกกันแล้วได้14นะครับ4701นะครับกับผลรางวัลที่ออก79บวกกันแล้วได้17นะครับ7034นะครับกับผลรางวัลที่ออก78เลข7นะครับตัวที่เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ6บวก0บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับได้เลข2ตัวแรกบวก3นะครับเป็น5 5บวก3เป็น8นะครับ8บวก1เป็น9 4ตัวนะครับ2 5 8 9กับผลรางวัลที่ออก90นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข9นะครับอันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับอนาคตที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่16เมษายนนะครับ1บวก0บวก9เป็น10 10บวก9เป็น19นะครับได้เลข9ตัวแรกเพิ่ม3นะครับหรือว่าบวก3นะครับก็จะเป็น2 2บวก3เป็น5 5ตัวนี้บวก1นะครับเป็น6 9 2 5 6 16 เมษายน 67 นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่2หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลข2เลข1ไม่มีเลข3ไม่มี เลข4ไม่มีมีเลข5นะครับ ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข2แล้วก็เลข5นะครับ16เมษายน67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ เพราะว่า มันก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ สถิติที่ผ่านมาก็เข้ามา8งวดนะครับทั้ง2สูตรนะครับ แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่งวดนี้งวดแรกนะครับที่จะมาลุ้นกันนะครับ มาไม่มาก็รอลุ้นนะครับ เดี๋ยว ใครที่รอเลขตารางนะครับชุดตารางก็คิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็คงไม่ทันนะครับ ชุดตารางวันนี้วันที่9นะครับที่ลงคลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันที่10นะครับวันที่10นะครับชุดตารางนะครับใครที่รอชุดตารางนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ